สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา 11:04 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัพพระวรชายา ไปกรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ถนนวิภาวดีรังสิตทรงเป็นประธานงานวันราชวัลลภประจำปี 2557 ทรงรับการถวายรายงานตนของนายทหารสัญญาบัตรนายทหารประทวนพลอาสาสมัคร และพลทหารมหาดเล็กที่เข้ารับราชการใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2557 และพระราชทานพระราโชวาทความสำคัญว่าคำว่าราชวัลลภนั้นแปลว่าผู้เป็นที่คุ้นเคยใกล้ชิดพระราชาหมายความว่าผู้มีโอกาสเข้ามาสังกัดในกรมทหารแห่งนี้เป็นทหารของพระราชาเพราะเป็นหน่วยทหารพิเศษที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชดำริจัดตั้งขึ้นทั้งทรงพระราชอุตสาหะรับตำแหน่งผู้บังคับการบัญชางานทั้งปวงด้วยพระองค์เองเพื่อให้กรมทหารนี้ทันสมัยมีศักยภาพสูงทัดเทียมกองทัพนานาอารยประเทศ จากนั้นทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและของส่วนพระองค์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อจากนั้นพระราชทานเข็มราชวัลลภแก่นายทหารพิเศษผู้เคยปฏิบัติหน้าที่นายทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ที่ได้รับพระราชทานยศนายพลกับนายทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ จากนั้นทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้ทรงสถาปนากรมทหารมหาดเล็กและถือเอาวันบรมราชาภิเษกวันที่ 11 พฤศจิกายน 2411 เป็นวันกำเนิดกรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์มีภารกิจพิเศษกว่าหน่วยทหารทั่วไปที่นอกจากจะปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศรักษาความสงบเรียบร้อยและช่วยเหลือประชาชนในยามเกิดภัยพิบัติแล้วยังปฏิบัติหน้าที่ถวายความปลอดภัยและถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย วันนี้เวลา 17:28 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหอศิลป์ทรงเปิดงานนิทรรศการศิลปกรรมนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตครั้งที่ 26 ซึ่งหน่วยงานเอกชนร่วมกับกรมศิลปากรและมหาวิทยาลัยศิลปากรจัดขึ้นเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 และเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการสร้างสรรค์ศิลปะทุกระดับอย่างต่อเนื่องนำไปสู่การพัฒนาศิลปะของไทยให้ก้าวหน้าเปิดโอกาสให้ผู้ส่งผลงานได้ใช้จินตนาการอย่างกว้างขวางตามความคิดสร้างสรรค์อิสระทางด้านคุณภาพชีวิตและสังคมภายใต้แนวคิดนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตมีผู้ส่งผลงานรวม 1,070 ชิ้นตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงอุดมศึกษาและประชาชนทั่วไป นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังในเรือนจำต่างๆได้ส่งผลงานเข้าประกวดด้วยผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมผลงานกว่า 105 ผลงานได้จนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้และในเดือนมกราคม 2558 จะนำผลงานบางส่วนไปจัดแสดงในต่างจังหวัดเช่นเชียงใหม่และปัตตานี วันนี้เวลา 18:12 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปวัดบึงสำราญใหญ่ตำบลถาวรวัฒนาอำเภอไทรทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถซึ่งพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประกอบศาสนกิจของพระภิกษุสงฆ์และพุทธศาสนิกชน วัดบึงสำราญใหญ่เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายตั้งขึ้นเมื่อปี 2533 อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าหนองคล้าดงฉัตรมีสถานที่ร่มรื่นเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมาเมื่อปี 2555 ทั้งยังเป็นศูนย์รวมของชุมชนในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาจัดให้มีการปฏิบัติธรรมสวดมนต์ภาวนารักษาศีลแก่พุทธศาสนิกชนตลอดระยะเวลา 3 เดือนมีการบิณฑบาตความชั่วทุกวันพระเพื่อให้ทุกคนทำความดี นอกจากนี้ยังได้รับคัดเลือกให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างของอำเภอในปี 2556 ในด้านเศรษฐกิจพอเพียงส่งเสริมให้ประชาชนปลูกพืชผักปลอดสารพิษตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อบริโภคในครัวเรือนและเหลือส่งจำหน่ายเป็นรายได้เสริมมีการจัดทำบัญชีครัวเรือนส่งเสริมการออมและรู้จักการแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีความสามัคคีจนเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ปัจจุบันมีพระใบฎีกาวิเวกอติปัญโยเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุสามเณรจำพรรษา10 รูปโอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรพร้อมทั้งประทานผ้าห่มกันหนาวสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นแก่ผู้สูงอายุและราษฎรตลอดจนขนมและนมอัดเม็ดแก่เด็กที่ผู้ปกครองพามาเฝ้ารับเสด็จ วันนี้เวลา 12:26 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เสด็จไปวัดสันติคีรีญาณสังวรารามอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายทรงประกอบพิธีบวงสรวงบูรณปฏิสังขรณ์พระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทราสถิตมหาสันติคีรีที่ทรงรับเป็นองค์ประธานในการสำรวจและซ่อมแซมตามโครงการบูรณปฏิสังขรณ์พระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทราสถิตมหาสันติคีรีและพระวิหารสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพระดำริ พระบรมธาตุเจดีย์ศรีนครินทราสถิตมหาสันติคีรีนี้สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกมีพระดำริให้ก่อสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 90 พรรษาและเพื่อประโยชน์ในการประกอบศาสนกิจแล้วเสร็จในปี 2537 ต่อมามีการพังทลายของดินได้จึงปรับปรุงแก้ไขเรื่อยมา ในปี 2556 พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงสำรวจพบว่าศาสนสถานของวัดทรุดโทรมเสียหายจำเป็นต้องบูรณปฏิสังขรณ์เป็นการเร่งด่วนเพื่ออนุรักษ์และสืบสานและเพื่อประโยชน์ในการบำเพ็ญศาสนกิจจึงทรงรับไว้เป็นโครงการในพระดำริปัจจุบันพระวิหารสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีบูรณปฏิสังขรณ์เสร็จแล้วส่วนพระบรมธาตุเจดีย์อยู่ระหว่างดำเนินการเนื่องจากอยู่บนยอดเขาทำให้มีการพังทลายของดินเชิงลาดบริเวณพระบรมธาตุเจดีย์และมีปัญหาต่อเนื่องกับความมั่นคงขององค์พระบรมธาตุเจดีย์ตลอดจนปัญหาด้านศิลปกรรมซึ่งแนวทางในการอนุรักษ์นั้นยังคงรักษารูปแบบและลวดลายเดิมไว้ทั้งหมด ส่วนวัสดุที่เสียหายง่ายได้เปลี่ยนเป็นวัสดุที่คงทนถาวรมากขึ้นเช่นไม้ผุเปื่อยเป็นโลหะเพื่อให้พระบรมธาตุเจดีย์และพระวิหารสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมีอายุในการใช้งานมากถูกต้องเรียบร้อยตามแนวทางการอนุรักษ์ วันนี้เวลา 14 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับคณะกรรมการประจำสำนักบัณฑิตอาสาสมัครและบัณฑิตอาสาสมัครรุ่นที่ 46 ประจำปีการศึกษา 2557 จำนวน 35 คนเพื่อรับโอวาทก่อนออกเดินทางไปปฏิบัติงานในชนบทณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังซึ่งบัณฑิตอาสาสมัครจะปฏิบัติงานสนามร่วมกับหน่วยงานในระดับท้องถิ่นทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียนเช่นศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงองค์การบริหารส่วนตำบลกระทรวงมหาดไทยมูลนิธิพัฒนาอีสานจังหวัดสุรินทร์และมูลนิธิเกื้อฝันเด็กซึ่งปฏิบัติงานในแขวงไซยบุรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทางนี้เพื่อให้เรียนรู้สภาพความเป็นจริงของท้องถิ่นชนบทฝึกใช้หลักวิชาที่ได้ศึกษามาก่อประโยชน์ให้แก่ชุมชนและสังคม เวลา 15:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลางานวันที่ระลึกทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่ 1 ณ อนุสาวรีย์ทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่ 1 ท้องสนามหลวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างอนุสาวรีย์สำหรับบรรจุอัฐิของทหารอาสาที่เสียชีวิตขณะไปร่วมรบในสมรภูมิยุโรปกับฝ่ายพันธมิตรจำนวน 19 คนในสงครามโลกครั้งที่ 1 ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชมีผู้แทนหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดทั้งวันเช่นคณะสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสกลนครกรมช่างโยธาทหารอากาศโรงเรียนราชวินิตบางแคปานคำกรุงเทพข้าราชการตำรวจภูธรภาค 7นักเรียนกรมสารวัตรทหารเรือหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองรวมทั้งเยื่นตาหัวดาราจีนที่ร่วมเล่นหนังในโครงการทศพิธธรรมราชาของมูลนิธิไทยพึ่งไทย จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ